สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการทดสอบค่า CCA ของเจ้าลิเธียมฟอสเฟตตัวนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 5 แอมป์ 5 แอมป์นะครับ เดี๋ยวจะมาทำการทดสอบค่า CCA ว่าจะสตาร์ทรถได้หรือไม่นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้คือขั้วบวก คีบไปเลยครับ ลำบากนิดนึงครับ โอเค มาคีบขั้วลบต่อครับ ปึ๊บ โอเค ขั้วมันเล็กไปนิดนึงนะครับ เมื่อเราคีบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ โอเค เปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เรามาทำการเลือกนะครับ เลือกค่า CCA กันก็ 100 CCA ครับ รถแบตขนาดเล็กนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็เทสนะครับ มาดู ตอนนี้แบตอยู่ที่ 14 โวลต์นะครับ นะ เดี๋ยวมาดู CCA กัน CCA 118 นะครับ 118 CCA ซึ่งแบตนะครับ อยู่ประมาณก็เบอร์ 5 แอมป์นี่ก็ถือว่าสูงนะครับ 118 CCA นี่คือสามารถสตาร์ทรถได้นะครับ สำหรับแบตชุดนี้นะครับ สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ 100 125 cc นะครับ ส่วน 150 cc ก็ต้องลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ที่เหมาะสำหรับการแพ็คใส่มอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนการทดสอบนะครับ การทดสอบการสตาร์ทเดี๋ยวจะไปทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า 100 cc 125 cc 150 cc เนี่ยจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ แต่ว่าต้องรอ BMS มาประกอบนะครับ BMS อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถ่ายทำให้ดูนะครับ